เราจะเข้าไปตัวน้ำตก ผาเอียงนะครับผม ทางก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ต้องใช้การเดินเท้านะครับ700 เมตรว่าอย่างนั้นนะครับไป มาแล้วก็ต้องไปให้ถึงครับ แต่เสียงน้ำนี่ อย่างชัดแจ๋วเลยนะครับผมช่วงนี้เป็นฤดู ปลายฝนต้นหนาวนะครับ ทางก็มาเรื่อยๆนะครับผม ถ้าเด็กๆมาเนี่ยต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ไปครับเพื่อนๆวันนี้เรามาที่น้ำตกผาเอียงกันนะครับผม ถึงตรงลานจอดรถ เราต้องเดินเท้าเข้ามานะครับ ประมาณ700 เมตร เพื่อนๆก็ได้ยินเสียงน้ำครับเราเดินเลาะ ริมทานมานะครับ นี่นะครับทางเดินของเรา ต้นไม้ก็เขียวขจีทีเดียว ชุ่มฉ่ำทีเดียว นะครับผม ต้นเล็กต้นใหญ่ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ เดินมาสักครู่แล้วก็จะเจอไผ่ต้นเล็กนะครับ หรือชาวบ้านเรียกแถวนี้ว่า ป่าเพกนะครับผม แต่ตอนนี้ เริ่มหายใจทางปากแล้วครับ <laughs> ไปกันครับ ไปครับเพื่อนๆโอ้โหนี่ เห็นน้ำทานน้ำแล้วนะครับผม แต่ยังไม่ถึงตัวน้ำตกนะครับเดินต้องระวังนิดนึง มันจะเป็นหินแล้วก็มีน้ำนะครับมันจะลื่นนะครับผม ช่วงนี้ถ้าฝนตกต้องระวังน้ำป่านะครับ ไปกันเรื่อยๆครับ สวยๆบรรยากาศ โน่นนะครับยังไม่ใช่ตัวน้ำตกนะครับนี่เป็นทางน้ำไหลลงมาครับเพื่อนๆไหลลงไปสู่ลำน้ำ หลักนะครับผม โอ้ ไปครับเรื่อยๆครับผม700 เมตรนะครับ ฟังแล้วมันอาจจะดูไกลนะครับ ก็เกือบ1 กิโลแล้วครับผม แต่มาแรกๆเลย เหมือนจะว่าไกลครับแต่ตอนขากลับนี่ไม่ไกลแน่นอนใกล้ครับ ใกล้นิดเดียว <laughs> เดินไปฟังเสียงน้ำไหลไปนะครับผม ลำธารกับเราอยู่ไม่ไกลกันครับ ลำธารทางด้านซ้ายนะครับ โอ้เพื่อนๆครับเห็ดครับผม ปีเตอร์ เห็ดโอ้เห็ดละโงก มา นี่ เจอเห็ดครับผมเพื่อนๆ เห็นไหมครับดอกขาวๆโอ้โห เพื่อนๆก็เห็นไหมครับนี่ไม่รู้ต้นอะไรนะครับแตก ยอดออกมาใหม่เลยนะครับผมนี่ สวยๆ พื้นราบสลับกับ ขึ้นเนินนิดหนึ่งนะครับผม ไม่ถือว่าเนินมากนะครับ เด็กๆก็มาได้นะครับผม ใกล้แล้วครับผมเพื่อนๆได้ยินเสียงไหมครับ ช่วงนี้ น้ำเยอะ ต้องระวังนิดนึง ต้องสังเกตว่าฝนข้าง บนน้ำตกนี่ตกไหมนะครับน่านเจอแล้วครับโอ้โห พลานน้ำครับ เห็นหรือยังครับเพื่อนๆ ไปกัน อ่ะ ก่อนจะถึงก็ต้องมีการลงแล้วครับเนี่ย ไป ถึงแล้วครับผมเพื่อนๆโอ้โหบรรยากาศสุดๆนะครับ ผมไม่ใช่นักเดินป่าไม่ใช่นักเดินเขานะครับ เป็นนักอะไรไม่รู้ครับนักสำรวจก็ไม่ใช่นะครับผม <laughs> เขาเรียกผมว่า นักดื่มครับอู้ไม่ใช่ครับผมโทษที <laughs> ไปกันครับ ตอนนี้ลอดอุโมงค์ต้นไม้อยู่นะครับผม ร้อนๆนะครับเพื่อนๆเจอเห็ดอยู่กลุ่มหนึ่งครับเมื่อกี้เนี่ย น้องที่มาด้วยบอกว่า เห็ดเบียร์ <laughs> ก็เลยเก็บมาไม่ได้นะครับผม โอ้ ไปกัน ใกล้ถึงแล้วมาดูกันครับว่าจะสวยขนาดไหนครับผม กับน้ำตกผาเอียง วันนี้วันที่น้ำเยอะนะครับ ได้ยินเสียงน้ำไหมครับเพื่อนๆนี่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมไปครับใกล้แล้ว โอ้โหเสียงน้ำครับ เป็นอะไรที่มหัศจรรย์ เราเจอเห็ดอีกแล้วครับปีเตอร์ เห็ดอยู่บนขอนไม้นี่ไม่น่าเป็นเห็ดเบื่อนะครับผมนี่ เนาะแต่เราไม่เก็บนะครับผม ปล่อยให้เกิดขึ้นใหม่ ตามธรรมชาติเพราะว่าเราเก็บไปเราก็ทำกินไม่ได้ตอนนี้นะครับผม ไป ลงแล้วครับนี่ครับ ถึงป้ายน้ำตกผาเอียงแล้ว โอ้โห สุดๆไปเลย ถึงแล้วครับถึงแล้ว กูสิบ่บอกแม่ <laughs> กูสิบ่บอกแม่หรอกว่าตัวกูมาเบิ่งน้ำมีแท้ๆมีแท้ๆที่น้ำตก ผาเอียง ไปดูความอลังการของน้ำตกครับผม ผาเอียง เพื่อนๆนี่ครับก็คือน้ำเยอะนะครับนี่ โอ้โห ทำไมถึงชื่อว่าน้ำตกผาเอียงดูลักษณะนะครับผม มันจะไม่ใช่เป็นผาหน้าตัดเหมือนตาดโตนะครับอันนี้จะเอียงๆทำมุมลักษณะนี้นะครับ45 องศาอันนี้คือ ละอองน้ำไอน้ำนะครับที่เปียกๆอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆโอ้โหสวยๆครับผม สุดๆไปเลยลงด้านโน้นนะครับ ตรงนู้นจะเป็นสไลเดอร์ผาเอียงสไลเดอร์นะครับลงไปข้างล่างโน้นอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะหาที่พักนั่งรับประทานอาหารกัน นิดนึงนะครับผม โอ้โหสวยๆนะครับ มาครับเพื่อนๆทานข้าวกันครับกับบรรยากาศที่น้ำตกครับวันนี้เพื่อนร่วมทีมของเรา จาก7นะครับเหลือเท่าไหร่ เหลือ3นะครับผม น้ำตกสวยๆครับเอาลงมือกันได้เลย นะครับกับข้าวของเรานะครับโอ้โห กินอะไรก็อร่อยครับถ้าอยู่ในป่านะครับผม นี่ให้ดูน้ำตกชัดๆน้ำตกผาเอียงนะครับดูลักษณะของผาน้ำที่ตกลงมานะครับ ปลายฝนต้นหนาวครับ นี่ นี่คือน้ำตกผาเอียงนะครับผมเพื่อนๆอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับดูนะครับสวยๆเลยนะครับผม น้ำตกผาเอียง สวยๆนะครับ ช่วงนี้น้ำเยอะนะครับ 2-3 วันก่อนนะครับฝนตกแรงนะครับน้ำก็เลย มีมานะครับไม่ใช่น้ำป่าหลากนะครับ เห็นน้ำไหมครับไม่ได้ขุ่นนะครับผม เป็นน้ำสีใสๆนะครับผมขุ่นบ้างเล็กน้อยนะครับ กับน้ำตกผาเอียง ที่ตำบลห้วยต้อนนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมินี่คือน้ำตกผาเอียงสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนครับผมเดี๋ยวไปดูกันใหม่ว่าเราจะพาไปที่ไหนกับพี่สากอยากบอกว่าฝากบอกหน่อยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรโอเคครับผม วันนี้ไม่ได้เป็นผู้ประสบภัยนะครับผม เป็นผู้ประสบความสำเร็จครับ วันนี้ <laughs> ทีมงาน ตรงนี้ก็มีที่แวะนะครับผมเป็น เขาบอกว่าตาดไซสไลเดอร์นะครับผม น่าจะเป็นลานหินนะครับเนาะ สไลเดอร์ลงไปเราขออนุญาตไม่ ลงไปนะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 2กว่าแล้วนะครับผม เดินทางกันต่อครับผม ธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับผมเพื่อนๆนี่ครับ ทานน้ำทางด้านนี้นะครับ เอาละครับเราถึงลานจอดรถเรียบร้อยนะครับผม วันนี้ บริเวณจอดรถนี่จะเป็นฝายกั้นน้ำนะครับผมชะลอความเร็วของน้ำนะครับ มีประตูเปิดปิดอยู่ด้วย นี่นะครับ ฝายกั้นน้ำนะครับผม น้ำตกผาเอียงครับ โอเคเรียบร้อยครับ ไปกลับกันครับผม ธรรมชาติสวยงามเสมอครับ